สวัสดีครับน้องๆกลับมาอยู่กับ Channel Funova อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการถกกระปู่นะครับไม่ได้ทำมาตั้งนานนะครับอันนี้เราก็จะมาเจอกับ Pokemon Direct นะครับเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยคลิปมีความยาว7นาทีนะครับมีทั้งตอนที่ผู้บริหารออกมาพูดคนออกแบบออกมาพูดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเขาจะก็ดูแบบประมาณสักไม่น่าจะถึง3นาทีนะที่เราดูกันประมาณนาทีกว่าๆไม่น่าจะถึงหรอก เป็นช่วง trailer ของ Pokemon Gen 8 นะครับซึ่งก็สมกับคำรอคอยนะครับดูภาพดูอะไรแล้วเนี่ยสวยงามงดงามจริงๆนะครับก็คือสมกับที่ได้อัพกราฟิกนะครับ ทะลุมาไกลเลยครับจากตอนที่เป็น 3DS เนี่ย 240p นะครับตอนนี้เป็น 720 นะครับคูณมาถึงเกือบ3เท่าตัวนะครับภาพต้องสวยขึ้นแน่นอนนะครับแล้วไม่รู้ว่าถ้าเสียบ dock ลงไปเนี่ยอาจจะเป็น 1080 ด้วยนะครับคูณมาอีก4เท่าตัวเลยนะครับภาพสวยขึ้นแน่นอนนะครับเอาละวันนี้เราก็จะมา มโนเชิงวิเคราะห์กันนะครับว่า มีอะไรเกี่ยวกับในตัว trailer บ้างนะครับซึ่งอ่ะ ปู่ก็จะมาดูถึงอันแรกก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องของ โลโก้นะครับนั่นคือ Sword and Shield นะครับซึ่งพอดูโลโก้แล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็ หลุดคอนเซปต์นิดๆหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็มันก็เริ่มหลุดมาเรื่อยๆนะมันจะเริ่มไม่เป็นสีไม่เป็นอัญมณีเนี่ยมาตั้งแต่ภาคหลังๆแล้วตั้งแต่ X Y Sun Moon ภาคนี้ก็มาเป็น Sword and Shield นะครับซึ่งมันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างจะพอสมควรนะสำหรับ อันนี้นะครับก็แต่เรื่องที่มันเปลี่ยนคอนเซปต์เนี่ยเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มันจะเป็นภาคอะไรก็แล้วแต่ยังไงสุดท้ายมันก็ต้องแบ่งเป็น2ภาคอยู่ดีนะครับสิ่งที่ผมสนใจจริงๆนั่นคือตรงหัวด้านบนของโลโก้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอหัวโลโก้เนี่ยมันจะเป็นเทพครับส่วนใหญ่ภาค Sun Moon เนี่ยก็จะเป็นรูป ภาค Sun เนี่ยจะเป็นรูปดวงอาทิตย์อยู่ตรง ริมๆนะครับถ้าใครจำได้ส่วนภาคลูนาร่าเนี่ยภาค Moon เนี่ยก็จะเป็นรูป ลูนาร่าเป็นรูปค้างคาวนะครับอยู่ตรงปลายๆโลโก้นะครับซึ่งเนี่ยผมก็สนใจอีตรงด้านบนนี่แหละอีข้างบนเนี่ยมันมี เรียกว่าอะไรดีผมว่ามันเหมือนกันนะครับทั้งสองภาคเลยผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า โปเกมอนเทพภาคนี้อาจจะมีตัวเดียวครับแต่มี2ฟอร์มหรือ มีตัวเดียวนั่นแหละแต่ว่ามี เขาเรียกว่าอะไรใส่อาวุธได้ครับ หรือเปล่าเพราะว่าการประกบตัวหรือว่าการประกอบร่างเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นแล้วที่ตอน Sun Moon เนาะตอนที่อันต้าเนคอสมาเนคอสมาเนี่ยรวมกับโซกาเลโอกับลูนาร่าเป็นอันต้าเนคอสมาเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับอันนี้เนี่ยจะให้โปเกมอนจับอาวุธสักหน่อย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับ การวิเคราะห์เนี่ยของผมนะก็คืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเลยนะคือมโนล้วนๆงานนี้นะครับใครที่ชอบมโนนะครับเข้ามาคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยนะก็เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นเทพองค์เดียวนะครับเป็นตัวเดียวนะครับแล้วก็เนี่ยมี Sword and Shield นะครับก็คือมี2ฟอร์มนะครับต่อมานะครับ อันนี้คือแผนที่ของภาคใหม่นะครับหรือว่าเขาเรียก Galar Region นะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นแผนที่ใหม่นะกาลาลีเจียนจะเห็นได้ว่าแผนที่เป็นเส้นตรงนะครับเดินตั้งแต่คิดว่าเราคงเกิดหมู่บ้านแรกนี่แหละตรงชนบทล่างๆนี่แหละแล้วก็เดินตรงขึ้นไปจนถึงแชมเปี้ยนด้านบนนะครับก็ดูแล้วตอนที่ดูก็ยังตกใจอยู่ว่าแล้วเราจะเดินกันข้างบนอย่างเดียวเลยเหรอแล้วที่สำคัญเนี่ยไอ้ที่น่าตกใจที่สุดคือตรงกลางเนี่ยไอ้ที่เป็นมุมน้ำเนี่ยมันจะไม่มีอะไรหน่อยเหรอ จนผมนั่งแหกแผนที่เข้าไปดูนะครับดูแบบลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นเนี่ยผมก็เลยซูมเข้ามาพอเราซูมเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งหมด3อย่างนะครับนั่นคือยิมนะครับแน่นอนนะครับ3อย่างผม confirm ว่าอันนี้คือยิมแน่ๆเพราะว่ารูปร่างมันคือยิมเลยนะครับก็คือตรงก็จะมียิมหินยิมพืชแล้วก็ยิมน้ำนะผมคิดว่าอันนี้ค่อนข้างชัวร์นะครับส่วนยิมอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ตามเมืองต่างๆนะครับซึ่งอ่ะเราก็ดีใจได้แล้วนะครับระบบยิมกลับมาแล้วนะครับซึ่งตอนที่เป็น Sun Moon เนี่ยมันไม่ใช่ระบบยิมแต่เป็นการสอบเพื่อเอาZ Move นะครับบางอันก็ผ่านบททดสอบแบบง่ายๆแบบงงๆนะครับ ก็โอเคระบบยิมกลับมาแล้วนะครับดีใจกับทุกๆคนด้วยนะครับจะได้ตีหัวหน้ายิมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง แผนที่ในภาคนี้เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับใครไปย้อนดูใน trailer ได้ผมไม่อยากเอาเป็นวิดีโอมาให้ดูนะครับมันถ้าจะเอามาเป็นรูปๆเนี่ยเยอะมันก็เยอะอยู่นะครับเอาเป็นว่าไปลองดูกันในคลิปต้นฉบับแล้วกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็ ตัวยิมพืชเนี่ย มีในตัว trailer เลยครับก็ไปดูได้นะครับในตัวอย่างคลิปนะครับมันมีให้เห็นเลยนะครับเอาละต่อมาสิ่งที่พูดไม่ได้เลยนั่นคือไม่ใช่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นคือตัวละครครับตัวละครชายครับผมคิดว่า สาวๆนะครับคงชอบตัวละครตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับผมคิดว่ามันเหมาะสมนะครับที่จะเป็นภาคใหม่สุดๆเลยนะครับเพราะว่า ตัวละครมันดูดีอ่ะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างผมว่ามันดูสมส่วนขึ้นดูมัดแมนมากขึ้นนะครับไม่เอาตัวละครอย่างเดียวนะ ที่ไม่เอาก็คือตัวละครมันจะไม่น่าตายภาคก่อนอ่ะตัวละครมันดูหน้าตายมากเลยคือแบบพระเอกมันแบบ หน้านิ่งๆอ่ะ ภาคนี้ก็ดูแล้วมันจะมีช่วงจังหวะยิ้มแย้มอยู่ใน ตัวคลิปเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมาที่ตัวละครชายครับยังไม่มีคนบ่นเรื่องตัวละครชายเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเท่าที่ผมฟังเสียง จากเมื่อวานครับตัวละครชายไม่เท่เลยแต่ตัวละครหญิงเนี่ยผมบอกเลยว่าน่ารักสุดๆนะครับ คือผมว่างานเนี้ยตัวละครชายเมื่อกี้อ่ะนะตัวละครชายเมื่อกี้นะ เนี่ยแล้วก็กลับมาตัวละครหญิงนะครับผมบอกได้เลยว่า ตัวผู้ชายแม่งก็จะเล่นตัวละครผู้หญิงนะครับคนที่เป็นผู้หญิงครับแม่งก็จะเล่นตัวละครผู้ชายแน่นอนนะครับคือภาคเนี้ยมันน่ารักครับมันจะแลกกันแน่นอนนะครับแลกเพศกันแน่นอนกันนี้นะครับเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าใครเป็นเพศชายใครเป็นเพศหญิงนะครับเล่นออนไลน์ไปก็จะเห็นตัวละครผู้ชาย คนเล่นเป็นผู้หญิงตัวละครผู้หญิงตัวเล่นเป็นผู้ชายแน่นอนครับด้วยความน่ารักของมันนะครับก็แต่ผมว่าผมชอบหมดนะทั้ง2ตัวนะทั้งผู้ชายทั้งตัวผู้หญิงผมว่ามันสมส่วนดูดีขึ้นนะครับ แต่จริงๆผมก็ชอบตัว SD แบบ Let's Go มากกว่านะมันดูน่ารักดีแบบเด็กๆนะแต่นี่ทำให้เกมมันดูโตขึ้นแหละเราก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมาด้านนี้นะครับเอาละต่อมานะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องสเกลนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับที่เราจะเห็นโปเกมอนเนี่ยสเกลอาจจะเป็นสเกลจริงก็ได้นะครับตัวเนี้ยมันก็ ราคาระดับมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะบางกีฬาแต่ตัวใหญ่ก็ได้นะครับหรือว่าปิกาจูอาจจะตัวแค่นี้นะครับก็อาจจะเป็นโปเกมอนสเกลจริงก็ได้นะอันนี้มโนไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับ โปเกมอนใน gen นี้นะครับซึ่ง ก็ดูน่าลุ้นนะถ้าแบบสมมุติว่ามันมีโปเกมอนเดินตามหลังแบบ Let's Go ด้วยก็คงจะดีไม่ใช่น้อยนะครับคงจะมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบใน Let's Go นะนั่นคือการที่มีโปเกมอนเดินตามหลังนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ภูเขาลูกนี้เลยครับภูเขาลูกนี้ ดูเหมือนมีความใน ตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นโปเกมอนเทพแต่พอไปดูกับตัวโลโก้เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้อาจจะเป็นมายาก็ได้นะครับเป็นโปเกมอนมายาตัวใหม่ธาตุสายฟ้านะครับแต่จริงๆมายาสายฟ้าเนี่ยมันก็เพิ่งมีไปนะนั่นคือเซราล่านะครับ แต่ถ้าตัวนี้เป็น สายฟ้าอีกเนี่ย ก็ดูจะ ต่อเนื่องเกินไปนะครับช่วงนี้ก็อวยกันสุดๆนะครับในการ์ดโปเกมอนการ์ดก็ เป็นปิกาจูเซ็กคอมนะครับก็อวยขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้ก็หรือว่านี่จะเป็นยุคสายฟ้าที่แท้ true นะครับแต่ดูจากในรูปแล้วเนี่ยเห็นไหมครับตรงต้นขามันเนี่ยมันมีเหมือนเป็นตัวร่างแรกอยู่ผมคิดว่าโปเกมอนมายาตัวเนี้ยสามารถวิวัฒนาการได้นะอันนี้เป็นการจินตนาการของผมล้วนๆนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอสิ่งที่มันปล่อยออกมาจากปากเนี่ย มันจะใช่สายฟ้าจริงไหมเพราะมันมีไอ้กลมๆที่เป็นลมก่อนแล้วค่อยแบบมีสัญลักษณ์สายฟ้าออกมานะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ ดูหางแล้วมันเหมือนสายล่อฟ้าปากที่พ่นออกมามีเหมือนสายฟ้าผมก็เลยเดาว่ามันอาจจะเป็นโปเกมอนสายฟ้ากับอะไรสักอย่างนะครับไว้ก่อนนะครับเอาละต่อมานะครับ ที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นก็คือฉากนี้นะครับ ฉากนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าไอชุดที่มันใส่เนี่ย เป็นนักกีฬาฟุตบอล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันดูเหมือนจริงจังมากเหมือนเข้าไปเล่นกีฬานะครับตอนแรกคิดว่าเข้าไปเพื่อจะไปเป็นแบบสู้ เป็น stadium เพื่อโปเกมอน battle แต่ดูแล้วดูจากชุดที่ใส่แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นมินิเกมนะพวกฟุตบอล อเมริกันฟุตบอล อะไรอย่างนี้มากกว่าผมว่านะน่าจะเป็นมินิเกมนะครับแต่ถ้ามินิเกมจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคงจะต้องแบบไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับมินิเกมรอบนี้นะครับคงจะยิ่งใหญ่มากกว่าภาค Sun Moon แน่นอนนะครับที่มีแค่โต้คลื่นอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็คงแบบจะสุดๆเหมือนกันแหละผมคิดว่านะไม่แน่ไอ มินิเกมนี่อาจจะออนไลน์ตีกันก็ได้นะครับ เอาละส่วนเรื่องสุดท้ายที่จะพูดในวันนี้นะครับไม่พูดไม่ได้เลยนั่นคือนี่เลยครับโปเกมอน starter นะครับทั้ง3ตัวนะครับ น้อง ลิงกระต่ายแล้วก็น่าจะเป็นกิ้งก่านะตัวนี้ก็น้องลิงนะครับคอกี้นะครับ หรือว่าอ่านว่าคูกี้มันอ่านว่าครูกี้มั้ง คูกี้เนี่ยก็ดูท่าทางจะเป็นลิงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าร่างสุดท้ายของคูกี้เนี่ยน่าจะต้องกล้ามโตแบบ แน่เลยอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็น ให้เดาไว้ก่อนน่าจะเป็นโปเกมอนพืชต่อสู้นะครับซึ่งพืชต่อสู้เนี่ยก็จะไปซ้ำกับโปเกมอนXY นะครับไอตัวที่เป็นหลังหนามผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็เป็น starter เหมือนกันนะครับก็ โอเคนะถ้าจะไปประมาณนั้นส่วน ธาตุไฟนะครับน้องกระต่ายนะสกอร์มันอ่านว่าสคูบันนี่นะครับสคูบันนี่หรือว่าสกอร์บันนี่เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันเรื่องการออกเสียงนะถ้าผิดก็ขอโทษตรงนี้เลยนะครับน้องต่ายเนี่ยเปิดตัวมาก่อนคนอื่นนะครับวิ่งมาอย่างเร็วแล้วปั๊บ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 ลงมานะครับเท่ คำตอบของผมคือเท่แล้วก็มีความน่ารักอยู่ในตัวด้วยทั้งเท่ทั้งน่ารักนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าโตขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นโปเกมอนแบบคล้ายๆน่าจะมีความเร็วค่อนข้างเยอะนะครับคงไม่กล้ามโตนะตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นขาโต หรือไม่ก็คงไม่แบบมาแบบ เกากาเอ็น กาโอกาเอ็นเนี้ยมาแบบ กล้ามโตมาเลยแบบต่อยพวกผ้าพวกผ้าอะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ตัวนี้น่าจะเน้นความเร็วนะน่าจะเหมือนน้องลิง gen อะไรวะ เป็นโปเกมอน starter ลิงอะครับจำไม่ได้นะว่า gen อะไรนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่าน่าจะเป็นสายพิ้วๆนะเหมือนบาชาโม่อะไรเงี้ยพิ้วๆหน่อยนะน่าจะได้อยู่นะครับสำหรับตัวนี้คงไม่กล้ามโตแล้วล่ะส่วนตัวสุดท้ายนะครับซอปเปอร์นะครับ ตัวนี้เป็นกิ้งก่านะครับคือเป็นกิ้งก่าน้ำซึ่งผมมองว่า กิ้งก่าเนี่ย มันโตขึ้นเนี่ยมันก็คงแบบ ก็คงจะเป็นสี่ขาเหมือนเดิมค่อยๆหรือว่ามันจะลุกขึ้นมายืนแบบไอ้นี่เหรอ จูไคเหรอแต่มันก็จะซ้ำ concept จูไคหรือเปล่าถ้าเป็นแบบกิ้งก่าเป็นน้ำมังกรอะไรเงี้ยแต่น้ำมังกรผมก็ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะหรือจะเป็นน้ำดินเหรอน้ำดินก็มีเยอะมากแล้วนะซึ่งผมก็เดาไอ้ตัวเนี้ยไม่ค่อยออกหรอกผมไม่อยากให้มันซ้ำเดิมไงคือถ้ามันเป็นซ้ำแบบเดิมเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบธรรมดาธรรมดาไปนะ สำหรับธาตุน้ำเนี่ยผม ดูแล้วน่าจะเป็นรองสุดหรือเปล่าผมไม่รู้นะเนี่ยนะความรู้สึกผมชอบโปเกมอนธาตุพืชเป็นหลักอยู่แล้วผมก็คงเลือกคูกี้นี่แหละเป็นตัวหลักของผมนะครับส่วน คนอื่นๆเนี่ยผมเห็นแล้วสกอร์รู้สึกว่า มีคนเปิดโหวตหลายที่แล้วสกอร์บันนี่นี่น่าจะนำมาเลยนะครับนำมาแล้วไอ้น้องคูกี้ของผมเนี่ยโปเกมอนลิงเนี่ยน่าจะ ต่ำสุดเลยนะครับไม่น่า จะมีอะไร พลิกโผนะครับน่าจะเป็นน้องกระต่ายนะคนน่าจะเลือกเยอะสุดนะครับผมก็จะเลือกน้องคุกกี้ไปนี่แหละครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับของผมก็มโนเชิงวิเคราะห์นะครับก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะขอขึ้นรูปอันนี้จบไปเลยแล้วกันนะครับใครที่ชอบโปเกมอนตัวไหนนะครับก็พิมพ์เม้นต์มาคุยกันได้หรือว่าใครที่จะมาร่วมกันมโนนะครับก็คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับส่วนลิงก์ตัวที่เป็นคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ปู่ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าของเราออกนะครับก็แวะมา คุยกันได้แล้วก็มารับชมด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ลากันไปก่อนเลยนะกันนะครับ สวัสดีครับ